กระทรวงวัฒนธรรม เปรียบเสมือนเรือลำหนึ่งค่ะทุกท่าน ขึ้นอยู่กับว่าเรือลำนี้เราจะแบกความเป็นไทยบนเรือลำนี้ล่องไปไหน แล้วเราจะทำอย่างไรให้ความเป็นสัญชาติไทยที่อยู่ในกระทรวงวัฒนธรรมนั้นถูกเผยแพร่ออกมาดำเนินงานภายใต้การเชิดชูและธำรงไว้ซึ่งสถาบันหลักของชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ และฉันก็ไม่ได้ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะคะดิฉันอยากให้กระทรวงวัฒนธรรม ชาววัฒนธรรมทุกท่านทำงานอย่างมีความสุขทำงานด้วยหัวใจ ทำงานการขับเคลื่อนเป็นพลังบวกนะคะดิฉันก็อยากจะมอบพลังงานดีๆให้กับทุกท่าน ดิฉันมาอยู่ในที่นี้ดิฉันอาจจะมาอยู่ในช่วงระยะเวลาสั้นๆแต่ดิฉันอยากเป็นส่วนหนึ่งในทีมกระทรวงวัฒนธรรมที่จะมี ส่วนร่วมในการขับเคลื่อนวัฒนธรรมไทยของเราในทุกๆรูปแบบนะคะเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้รับความร่วมมือและการทำงานที่มีแผนชัดเจนโปร่งใส เพื่อผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนและประเทศค่ะขอบคุณค่ะ ความสำเร็จและผลงานของท่านนะคะไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่ในชุมชนเท่านั้นนะคะแต่ว่ายังเป็นแรงผลักดันที่มีความสำคัญ ในการที่จะขับเคลื่อนภารกิจของกระทรวงวัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นในด้านของศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมให้ยังคงอยู่และท่านก็ยังมีส่วนช่วยเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ๆที่อยากจะเข้ามามีบทบาทในการรักษาสืบสานวัฒนธรรมไทย
สวัสดีครับ พัชระคุณเจริญภักดีครับ ส่งเสริมให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองนะฮะ สืบสาน รักษาต่อยอดครับ ความดีชนะทุกสิ่งความจริงชนะทุกอย่างนะฮะผม พูดกับท่านผู้ชมมาตลอดว่า ประเทศไทยของเรา อยู่ในแผ่นดินของ รัตนโกสินทร์นะฮะ เมืองอุทัยธานีเป็นเมืองพระชนกจักรีครับ อันนี้คือความสำคัญของเมืองอุทัยธานี และยังมีพระตำหนัก 905 ของกรมสมเด็จพระเทพรัตน์ครับ วันนี้เองผมก็เป็นตัวแทนพี่น้องเนี่ย ชาวพนมทวนเนี่ยชาวกาญจนบุรี ซึ่ง กำลัง ฟื้นฟู คิดค้นศึกษา พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่พนมทวน ผม ทำเรื่องความจงรักภักดีและคาดว่า เดือนเมษาปีหน้าหรือหน้าหนาวเนี่ยจะจัดแรลลี่แห่งความจงรักภักดีสามัคคีเพื่อแผ่นดิน ไปเมืองพระนกจักรีนะฮะเมืองคนดีนะฮะมี ท่านรัฐมนตรีสบิดาไทยเศรษฐ์เป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรมนะฮะ บิดาของท่านรัฐมนตรีก็ท่านชาดาไทยเศรษฐ์นะครับ เป็นที่รู้กันทั่วไปนะฮะ วันนี้เองเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสไปแสดงความยินดีกับท่านรัฐมนตรีวัฒนธรรม และอวยพรวันเกิดท่านล่วงหน้าพรุ่งนี้เป็นวันเกิดท่านสบิดานะครับก็ขอให้ท่านสบิดา ไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีวัฒนธรรมจงมีสุขภาพแข็งแรง รังสรรค์เดินหน้าประเทศไทย ทางด้านวัฒนธรรมไทย เมืองที่มีประวัติศาสตร์มายาวนานมากนะฮะ โดยเฉพาะ แผ่นดินอุทัยธานีเป็นแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์เหมือนเมืองพระชนกจักรีครับ ทุกคนมีความสุขนะได้เห็นการตั้งใจทำงานของท่านสบิดารัฐมนตรีวัฒนธรรมซึ่งท่านมีประสบการณ์ มาแล้วจากการเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยนะฮะ เพราะนั้นวันนี้ขณะที่อวยพรท่านเนี่ยพอมีข่าวน้ำท่วมอยุธยาปุ๊บเนี่ย ท่านเตรียมตัวลงพื้นที่เลยครับ อันนี้คือ ความเป็นรัฐมนตรีสบิดาความเป็นรัฐมนตรีที่เข้าใจพื้นที่เข้าใจเข้าถึงพัฒนา นะฮะอันนี้แหละถึงทำให้เรา มีความเชื่อมั่นว่า เรื่องราวต่างๆในประเทศไทยเรื่องการที่จะ ขุดค้น วัดโบราณได้วัดต้นปูนในกลางเมืองเชียงใหม่ น่าจะสำเร็จได้ในรัฐมนตรีท่านนี้แม้จะเป็นเวลา120วันก็ตามที เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้านวัฒนธรรมและ หลากหลายเรื่องราวเนี่ยก็ฝากไว้กับท่านและเชื่อมั่นท่านทำได้ท่านมีความตั้งใจนะฮะ และได้พบ ชาเดฟด้วยซึ่ง เรียนที่เกษตรบางหลักสูตรด้วยนะทำให้มีความเชื่อมั่นว่ารัฐมนตรีสบิดาท่านมีความ ตั้งมั่นตั้งใจที่จะทำหน้าที่ เป็นตัวแทนของประเทศไทยดูแลเรื่อง วัฒนธรรมต่างๆซึ่ง เรามีหลากหลายเรื่องราวนะที่ ผมได้ติดตามแล้วก็ทำมาตลอดชีวิตผมมี หนังสือพิมพ์คนค้นธรรมที่จะ ปรับปรุง 20 ปีของคนค้นธรรมที่เกี่ยวเนื่อง ด้วยศิลปะวัฒนธรรมซึ่งปีนี้ก็จะลงมือทำเองที่ผ่านมาก็ให้ทีม ให้สตาฟทำนะซึ่งปีนี้ หลังจากผมต่อสู้ขบวนการที่ละเมิดก้าวล่วงสถาบัน ตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยครับพาเพื่อนพ้องน้องพี่ ไปกราบพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาล ที่ 1 พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชที่สะพานพุทธนะครับ ต่อไปก็จะไปเมืองพระชนกจักรีที่อุทัยธานี และ ทุกๆพื้นที่ ที่ พ่อหลวงร.9และพ่อหลวงร.10สมเด็จพระชิเก้า เจ้าอยู่หัวทรงงาน เพื่อให้คนรุ่นหลังได้รู้ จารีตวัฒนธรรมศิลปะประเพณีของคนไทย ทำยังไงจะให้ เด็กๆคนรุ่นใหม่ได้เข้าใจศิลปะวัฒนธรรมเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเชื่อมั่น ในความตั้งใจจริงของท่านสบิดาไทยเศรษฐ์นะครับวันนี้เราก็ มีความสุขที่ได้ฟังทัศนคติฟังแนวทางฟัง การอุทิศตนของท่านสบิดาไทยเศรษฐ์และครอบครัวของท่านนะฮะก็เลย มาเล่าสู่ให้พี่น้องกันฟังว่า แม้จะเป็นเวลาสั้น120วันเราก็มี ความ เชื่อมั่นในรัฐบาล พี่หนูวบ61หรือท่านอนุทิน นายกท่านที่32นะฮะเชื่อมั่น การทำงานของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมซึ่งมี ประสบการณ์จากกระทรวงมหาดไทยมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย การทำงานร่วมกันระหว่างกระทรวงมหาดไทยกับกระทรวงวัฒนธรรมก็จะเป็นไปได้ด้วยดีนะฮะเพราะทุกจังหวัดเนี่ย มีผู้ว่า เป็นพ่อเมืองเป็นเจ้าเมืองแล้วก็มี วัฒนธรรมจังหวัดนะฮะ ตอนนี้เราอยู่เทศกาลกฐินครับ กฐินหลวงก็ดีกฐิน ต่างๆก็ดีเนี่ยกรมการศาสนารับผิดชอบนะฮะ เพราะฉะนั้นส่วนเรื่องพุทธศาสนาก็สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติรับผิดชอบครับ มากมายหลากหลายเรื่องราวผ้าไทยหรืออะไรต่อมีอะไรเนี่ยล้วนเป็นฝีมือที่หลังสรรค์มาต่อเนื่องของ กระทรวงวัฒนธรรมครับแม้วันนี้จะอยู่ในภาวะ น้ำท่วม และท่านรัฐมนตรีเนี่ยผมพูดกับท่านเนี่ยท่านรัฐมนตรีท่านลงพื้นที่ อยุธยาแล้วนะฮะเพราะน้ำท่วมมาอีกระลอกนึงแล้วครับความดีชนะทุกสิ่งความจริงชนะทุกอย่างความจริงก็คือ แผ่นดินไทยพระมหากษัตริย์สร้างครับ แผ่นดินราชวงศ์จักรีพระหลวงรัชกาลที่1สถาปนา ปัจจุบันอยู่แผ่นดินพระหลวงรัชกาลที่10สมเด็จพระเจ้าเจ้าอยู่หัววันนี้วันที่10นะฮะ วันจันทร์เป็นวันที่13ตุลาคมเป็นวันที่พระหลวงรัชกาลที่9สมเด็จพระนารายณ์มหาราช เสด็จสู่สวรรคาลัยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้เราเตือนตนทุกครั้งว่าตื่นเช้าขึ้นมาเราได้พระมหากรุณาธิคุณของ พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์และ พ่อหลวงร.9และสมเด็จพระเจ้าเจ้าอยู่หัวครับ
โอ้เจ้า เอ๋ย เคยรู้หรือไม่ ตรงนี้ ยังมีใคร หา หรือไทยห่วงหา โอ้เจ้า เอ๋ย
คำว่ารักที่เอ่ยออกไป ฉันให้เธอเพียงเท่านั้น รักที่มีจะคงไว้ชั่วกาลตลอดไป จะนิรันดร์ ขอให้เธอเชื่อในความรัก ไม่ต้องกลัวจะเปลี่ยนไป รักของเราอยู่ในลมหายใจไม่มีใครจะมาพรากมันไปได้เลย แม้ว่ามันจะนานเท่าใด หัวใจฉันจะมีแต่เธอสัญญา ใจดวงนี้ไม่ยอมให้ใคร เข้ามา ปรารถนาเธอเพียงผู้เดียว